เขาว่าครัวคือหัวใจของบ้าน แต่หัวใจของพ่อครัวบ้านนี้อยู่ในหม้อแกงแม่ครัวข้างบ้านหมดแล้ว เสน่ห์ปลายจวักจะไม่ทำงานเลย ถ้าไม่มีชุดเครื่องครัวที่ทำให้น้ำพริกยังยอม โอ้ย กระทะใบนี้จะไหม้ฉันก่อนข้าวแกงสุกอีกแล้วมั้งเนี่ย
งั้นเปลี่ยนเลยครับ ผมมีชุดเครื่องครัวครัวเทพเบอร์หนึ่ง เหนียวแค่ไหนก็ไม่ติด เหมือนใจผมที่ติดเธอ
จ้าจ้า แล้วหม้อที่ให้มายี่ห้ออะไรจ๊ะ หม้อซึ้งหรือหม้อซุ่มรัก
หม้อซึ้งสิครับ ไว้ต้มความรู้สึกดีๆ ให้มันนุ่มจนเธอเผลอใจไหล
ขนาดทัพพีเธอยังดูเป็นมิตรเลยนะ มีแถมสูตรจีบแบบนี้ทุกชิ้นในเซ็ตเลยไหม
มีหมดครับ ทั้งหม้อกระทะตะหลิว แถมสูตรหัวใจพ่อครัวที่ผัดแค่เธอคนเดียว
งั้นจะลองใช้ดู ถ้าข้าวแกงขายดีขึ้น จะคิดว่ามันเพราะกระทะ ไม่ใช่เพราะคนให้หรอกนะ
ได้ครับ แค่เธอหันมายิ้มให้ ผมก็ยอมโดนทอดในกระทะเธอทุกวันแล้วครับ
<laughs> สรุปความป่วน เครื่องครัวดีทำให้กับข้าวไม่ติดหม้อ แต่พ่อครัวดีทำให้หัวใจไม่ติดแค่หม้อ แต่ติดคนไปเลยทั้งชุด ระวังให้ดี ครัวอาจจะร้อนจากเตา แต่ใจอาจจะเดือดเพราะคำจีบ <laughs>